สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกในวันที่ 27 สิงหา 2567 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมีตัวเลขมานำเสนอเนาะค่ะ มีตัวเลขมานำเสนอของปู่บุรีรัมย์ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ ก็ใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้มื้ออันตัวเลขรัฐบาลกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขยังเหลือเยอะเลยค่ะ ยังบ่ทันได้ลงให้เอฟซีที่เข้ามาเบิ่งรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จิมาเว้าเรื่องตัวเลขสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าๆ คลิปก่อนๆ มาก็คือว่า หมอแอลไพ่ยิปซีเนาะค่ะ ไพ่ยิปซี ศาสตร์ตัวเลขบัตรประชาชนเนาะค่ะ จะมาเว้าเรื่องตัวเลขของวันที่ 25 ไอ้ของวันที่ 26 นี่บอกไปแล้วเด้อค่ะ 7 กับ 3 ติดกับอะไรแล้วเป็นแบบไหนนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง 7 กับ 4 นะคะ ใครที่มีเลข 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน ใครที่มีเลข 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน ที่มีเลข 7 กับเลข 4 ติดกัน 7 กับ 4 ติดกันนะคะ อย่างเช่น 741 แบบเนี้ยค่ะ คือ 7 จะติดกับ 4 นะคะ 7 จะติดกับ 4 นะคะ ให้ระวังนะคะ เรื่องควรระวังคือ ทะเลาะขึ้นโรงขึ้นศาล ให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทหรือการขึ้นโรงขึ้นศาล ให้ระวังนะคะ คือ 7 กับ 4 ถ้าอยู่ด้วยกันให้ระวัง ให้ระวังนะคะ ระวัง 7 กับ 4 ถ้าอยู่ด้วยกันให้ระวังการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ให้ไปทำบุญนะคะ เกี่ยวกับทำบุญลงศพหรือทำบุญปล่อยปลาชำระล้างกรรมนะคะ ของคนที่มีเลข 7 กับเลข 4 นะคะ คนที่มีเลข 7 กับเลข 4 ติดกันนะ ไม่ใช่ว่ามีเลข 4 เฉยๆ นะคะ 7 กับ 4 ติดกันอยู่ด้วยกัน อย่าง 7412 อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือ 7 ติดกับ 4 ก็คือให้ระวังเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล ทะเลาะกัน ทะเลาะวิวาท ให้ระวังเรื่องทะเลาะวิวาทหรือขึ้นโรงขึ้นศาล เรื่องยังไม่เกิดไม่เป็นไร แต่ให้ระวังไว้นะคะ คือดวงเป็นแบบนั้น เพราะว่า ดวงวาจาค่ะ ให้ระวังวาจาประมาณนี้ค่ะ ระวังวาจาตัวเองนะคะ 7 กับ 4 เป็นเลขวาจา เป็นเลขทะเลาะวิวาทนะคะ ให้ระวัง 7 กับ 4 นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องตัวเลขกันนะคะ เป็นตัวเลขของสองเซียนนะคะ เป็นตัวเลขสองเซียนนะคะ จะมีของปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ จะมีของปู่บุรีรัมย์ แล้วก็เลขมีที่มา ตัวเลขที่นำเสนอในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในช่องถุงเงินพารวยแน่เด้อค่ะ เพราะว่ายอดวิวกะบ่ทันขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยอดวิวกะบ่ค่อยมีผู้เบิ่ง กะบ่เป็นหยังค่ะ กะจะเอานำเสนอตัวเลขแนวทางมาให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเลขเฮาเข้า เลขเฮาปัง ก็จะมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีผู้ใดที่อยากจะเบิ่ง กะบ่เป็นหยังค่ะ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเว้าคลิปของคุณ ตัวเลขของปู่บุรีรัมย์ก่อนเนาะค่ะ เป็นเลขของปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะ ปู่บุรีรัมย์ฝากมาเนาะค่ะ ฝากมาลงช่องของช่องถุงเงินพารวย ตัวเลขของปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะ ก็มีทั้งสามตัวและสองตัวนะคะ มีตัวเลขสามตัวมีสองคู่เนาะค่ะ สามตัวมีสองคู่ ผู้ใดสะดวกจดก็จดเด้อค่ะเด้อ จดได้เลยเด้อ เป็นเลขของปู่บุรีรัมย์นะคะ 1 กันยา 67 ชุดสามตัว มี 947 647 สองตัว 97 72 92 47 67 94 ชุดนี้เด้อค่ะ เป็นชุดของปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ มีผู้ใดจดทันบ่เนาะค่ะ ทวนเนาะค่ะเนาะ ของปู่บุรีรัมย์เด้อค่ะ 1 กันยา 67 เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยา 67 ชุดสามตัวมี 947 647 เนาะค่ะ ชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อ ชุดสองตัวมี 97 72 92 47 67 94 เนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกแคปก็แคปเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้เป็นของปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะ ชุดนี้เป็นของปู่บุรีรัมย์ สะดวกแคปแคปได้เลยนะคะ ใครสะดวกแคปแคปค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มา เลขตัวนี้เป็นเลขมีที่มานะคะ ฝากลงช่องของถุงเงินพารวยเนาะค่ะ เป็นช่องของถุงเงินพารวย เลขมีที่มานะคะ มีเลขเป็นเลขสามตัวด้วยค่ะ เป็นชุดสามตัว ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้เป็นเลขชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขชุดสามตัวเนาะค่ะ ก็มีนะคะ จดเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขสามตัว ผู้ใดมักสองตัวก็ตัดออกเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่องถุงเงินพารวยบ่ตัดออกให้เด้อค่ะเด้อ ถุงเงินพารวยบ่ตัดให้เนาะค่ะ ผู้ใดชอบก็ตัดเนาะค่ะเนาะ มีเนาะค่ะ 915 426 831 เนาะค่ะ 831 508 508 เด้อค่ะเด้อ จดทันบ่ค่ะ จดทันบ่ สามโตมีเนาะค่ะ 915 426 831 508 เบิ่งหัวข้อดีๆ เด้อค่ะเด้อ ตัวนี้เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาฝากมาลงช่องถุงเงินพารวยเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ถามว่าเคยเข้าบ่ ก็เข้าเนาะค่ะเนาะ เข้าอยู่แต่ว่าเราไม่มีเนาะค่ะ เราบ่มีงวดก่อนมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาลงช่องเราครั้งแรกนะคะ มาลงช่องเราครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ดูเด้อค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นช่อง เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ เป็นเลขมีที่มา 1 กันยา เป็นเลขชุดสามตัว ผู้ใดมักสามตัวก็จัดเนาะค่ะ ผู้ใดมักสองตัวก็ตัดเอาเด้อค่ะเด้อ ตัดที่ 15 26 31 08 เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักก็ตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอทั้งสอง ทั้งสองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอทั้งสองนะคะ ดูดีๆ เด้อค่ะเด้อ เบิ่งหัวข้อดีๆ เด้อค่ะ เบิ่งหัวข้อดีๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สะดวกแคปแคปเลยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีเนาะค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่รอขอให้สำเร็จสำเร็จ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ